คืออย่างครูบาอาจารย์ที่ที่เคยแบบเคยสอนเบลอย่างเงี้ยค่ะก็ท่านก็จะบอกเสมอว่าอย่ายึดติดที่ตัวพระอย่ายึดติดที่ตัวบุคคลแต่ว่าให้ยึดติดที่เรื่องธรรมะหรือเรื่องคำสอนของพระพุทธเจ้าค่ะซึ่งก่อนหน้าเนี้ยคือเบลอะก็คือสะดวกทำแบบนี้แล้วเบลก็รู้สึกว่าเบลอะได้สละทรัพย์ส่วนตัวแล้วก็รู้สึกไม่ยึดติดกับทรัพย์ส่วนตัวอย่างเงี้ยค่ะอย่างช่วงนี้ก็คือหันมาทำในเรื่องของงานปฏิบัติให้มากขึ้นคือความจริงแล้วเบลอะทำบุญทุกรูปแบบนะคะเบลไม่ได้ทำแค่ที่วัดอย่างเดียวก็จะทำทำโรงพยาบาลทำกับเด็กทำกับหลายอย่างสัตว์อะไรอย่างเงี้ยคือทำทำครบหมดเลยค่ะวัดก็คือเป็นเป็นแค่อีกหนึ่ง part หนึ่งที่เรารู้สึกว่าเราอยากจะเป็นส่วนหนึ่งในการสืบทอดพระพุทธศาสนาไม่ได้รู้สึกเสื่อมศรัทธาในพุทธศาสนาค่ะแต่ว่าก็ยอมรับจริงๆว่าอาจจะต้องเหมือนก็เช็คให้มากขึ้นก็น่าเห็นใจพระปฏิบัติดีปฏิบัติชอบค่ะเบลก็เชื่อในเอ่อเจตนาของตัวเองเรามีเจตนาแบบไหนแล้วเราเราทำออกไปแล้วเราก็จบแค่ตรงนั้นแต่ถ้าเรายังแบบเหมือนยึดติดว่าเฮ้ยทำไปแล้วแบบเหมือนเงินจะไปไหนอะไรอย่างเงี้ยคือมันมันก็ทำไประแวงไปอย่างเงี้ยเนาะแต่ก็ต้องดูดีๆแหละค่ะเอาจริงๆแล้วอะอืม